และวันนี้ผมขอนำเสนอ support meta ทีมกายภาพที่ดีที่สุดอย่างตัวของอาริสะตัว S ฟรี meta กายภาพที่แจกฟรีในห้องหอ มาเริ่มกันเลยครับ เห็นว่า patch Devil May Cry เหมือนจะแจก skin ฟรีด้วยนะ
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ดูอีกครั้งหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาไกด์แนะนำสรุปแนวทางการปั้นตัวของอาริสะ support ธาตุกายภาพแบบง่ายๆกันเลยนั่นเองนะครับผมโดยตัวนี้นะครับผมก็คือตัวของอาริสะที่เพิ่งได้รับทักษะใหม่มานั่นเองนะครับผมซึ่งธาตุหลักของน้องก็คือธาตุกายภาพธาตุรองก็คือธาตุน้ำแข็งอะนะ โอเคโดยตัวของอาริสะนั้นนะครับผมเพื่อนๆสามารถเปิดตัวของน้องฟรีได้ที่ห้องหอหรือว่าโดมเลยนั่นเองนะครับผมเพียงแค่เก็บแต้มกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยนะห้องโดมตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูนะ เพียงแค่เราเก็บแต้มนี้นั่นเองนะครับผมเก็บเจ้าเศษลูกสามเหลี่ยมตัวนี้นั่นเองนะครับผมมานะให้ได้100,000เศษเราก็จะสามารถแลกเอาตัวของอาริสะได้นั่นเองนะครับผมก็คือตรงนี้นะเราจะสามารถแลกอาริสะมาได้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผม และนอกจากนั้นก็จะมีตัวของวานชิแล้วก็ตัวของไอล่าที่มีให้แลกฟรีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการรับตัวของอาริสะนั่นเองนะครับผมโอเค มาพูดถึง อาริสะต่อกันเลยนะครับผมโดยเซต memory ผมจะใส่เป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเซต memory นะส่วนการฝัง skill memory ก็ฝังตามนี้เลยนั่นเองนะครับผม ด้านบนนะครับผมถ้าจะให้ดีนะก็ใส่เป็น cri กับโจมตีนั่นเองนะครับผมดีที่สุดเลยนะก็คือโจมตีกับ cri นั่นเองนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าไม่อยากเสียทรัพยากรเยอะนะครับผมก็ใส่เป็น HP กับ cri ก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับผมส่วนช่องล่างเราจะใส่เป็น Core Passive หรือว่า Class Skill ก็ได้นั่นเองนะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ ถ้าจะให้ดีก็ใส่เป็น Core Skill ก็ได้นะครับผมแต่ของอันนี้ของผมมันยังเป็น Core Passive เพราะว่าผมรีแต่ Core Passive นะก็เลยใส่ Core Passive ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปรีหา class skill นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับการฝัง skill memory ให้กับตัวของอาริสะนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนอาวุธนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากปั้นสุดๆก็สามารถใช้6ดาวให้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใช้แค่ช่วยเป็นตัวช่วยในการ heal หรือว่าเสริม damage เล็กน้อยก็ใส่เป็น5ดาวก็พอเล่นได้อยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของอาริสะนั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องการฝัง harmony อาวุธหรือว่าการขัดอาวุธนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเรื่องการพวกตัวขัดอาวุธตัวอะไรผมจะไปพูดกับตัว damage ซะมากกว่านั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำตัวของอาริสะเนาะก็คือ memory เราใส่ตามนี้ ส่วนการฝัง skill นะครับผมด้านบนเป็นโจมตี Attack ด้านล่างนั้นจะใส่เป็น class skill หรือว่า Core Passive ก็ได้นั่นเองนะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกรีหาเลยนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับแนวทางการปั้นตัวอาริสะแบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะต่อไปเราก็จะไปดูกันที่แนวทางในการ combo ตัวของอาริสะแบบพื้นฐานกันเลยนั่นเองนะครับผมโอเค ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับผมเราก็จะเข้ามาสู่หน้าฝึกสอนของอาริสะกันแล้วนั่นเองนะครับผมเริ่มแรกเนาะก็คือการโจมตีปกติของอาริสะนั่นเองนะครับผมมาเลยเริ่มมาเลยครับ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับการโจมตีปกติของอาริสะนั่นเองนะครับผม แล้วก็อย่างต่อมาก็คือ basic พื้นฐานเลยนะครับผม combo ของอาริสะเนาะสำหรับคนที่เล่นอาริสะเป็นตัวเปิดนั่นเองนะผมแล้วก็เพียงแค่เรากด off สีแรกได้นะครับผมเป็นการเปิดเนาะแล้วก็ตามด้วยฮันหยินแล้วก็เซเลน่าตามนี้นั่นเองนะผมอันนี้คือแบบ combo ที่เราจะเอาอาริสะมาเป็นแค่ตัว heal นั่นเองนะครับผมก็คือใช้ในการเปิด fight นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะ ส่วนต่อมานะครับผมจะเป็น combo พื้นฐานของอาริสะนะเมื่อกี้คือ combo แบบลิงๆเลยก็คือ combo สำหรับคนที่ เล่นไม่เป็นหรือว่าเล่นยังไม่คล่องมือเลยนะครับผมตอนนี้จะเป็น combo พื้นฐานของอาริสะกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกนะให้เรากดโจมตีค้างอย่างนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็กดจิ้ม orb พวกนี้ลงไปนะปุ๊บอย่างนี้พอ orb เสร็จปุ๊บแล้วก็เก็บ stack ไปนะครับผมพอ stack ครบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคเนาะ พอ stack ครบเสร็จเราก็จะกด ulti ปิดท้ายอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือ combo พื้นฐานของอลิสะเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตีปกติไปเลยครับ ระหว่างวงนี้ก็จะมีฮิวด้วยนะ ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับวงของอลิสะนะ เมื่อกี้คือ combo พื้นฐานของอลิสะแล้วนะครับผมต่อไปนี้ก็จะเป็น combo หรือว่าเป็นทักษะใหม่ที่ เป็นการเปิดธาตุรองเลยนะผมว่าเป็นทักษะที่เราเพิ่งปลดมาของอลิสะเนาะโอเคครับผม combo ตัวนี้นะครับผมก็ให้เรากดเป็นปุ่ม dash ค้างอย่างนี้นั่นเองนะครับผม พอเสร็จปุ๊บเราก็จะกดอย่างนี้นะครับผมสังเกตได้ว่า damage ของอลิสะจะเป็นธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะครับผม แบบนี้ไหม อีกอย่างหนึ่งข้อนี้เลยก็คือ stack มันจะเก็บง่ายมากเลยนะครับผมปึ๊บอย่างนี้เนาะ ข้อดีของโหมดเมื่อกี้เลยก็คือ เราจะทำให้เราเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของอลิสะเนาะ มาครับอีกรอบสุดท้ายนะครับ รอบนี้นะ ก็อย่างเดิมนะครับ กด dash ค้างครับ แล้วก็กดจิ้มไปเลยครับ พอเรา stack หมดแล้วเราก็กดโจมตีค้างจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับผมจากนั้นก็อันนี้คือวิธีแรกนั่นเองนะครับผมก็คือเราจะไม่กด off นะ แต่เราจะกดตีค้างแทนนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ อีกรอบหนึ่งนะครับผมรอบนี้เราจะไม่กดตีค้าง แต่เราจะกด off แทนนะครับผมประมาณนี้เนาะเหมือนเดิมครับกดค้างเพื่อปลดทักษะแล้วก็สไลด์ยิงสไลด์ยิงอย่างนี้ครับผม โอเคนะพอเรากดสไลด์หมดปุ๊บเราจะไม่กดตีค้างครับ แต่เราจะกดนี้แทนแล้วก็ค่อยกดโจมตีค้างอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคนะ ปึ๊บประมาณนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็เราก็สามารถกดยิงอีกรอบหนึ่งได้นะครับผมประมาณนี้เลย ซึ่งวิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่เรารีด damage ได้ดีที่สุดนะสำหรับตัวของอาริสะนะครับผม โอเคนะครับอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เราจะกดแต่ off นั่นเองนะครับผมก็คือกดรอบแรกครับเพื่อปลดทักษะของเราปุ๊บเรากดอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการยิงนี้แล้วก็ไปท้ายด้วย ulti นะ อันนี้จะเป็น trick ในการกด off แทนกดตีปกตินั่นเองนะครับผมประมาณนี้แหละสำหรับ combo ของอาริสะนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลังจากที่ได้รับปลดทักษะใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่พอมีงบก็สามารถปั้นอาริสะขึ้นมาเล่นแบบสุดๆได้เลยนะครับผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกเล่นมันดีนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ